เคยเป็นกันไหมครับที่รู้สึกว่าเราก็พยายามหาของมงคลมาเสริมตัวเองเต็มไปหมดเลยนะ ทั้งสร้อยทั้งกำไลแต่ชีวิตมันกลับรู้สึกติดติดขัดขัดๆเหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุคือ เราพยายามจะดึงสิ่งดีๆเข้ามา แต่ทำไมผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้ามล่ะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ทั้งๆที่เราก็มีของที่เชื่อว่าจะนำโชคดีมาให้รายล้อมเต็มตัวไปหมดเลย แต่ทำไมความรู้สึกในแต่ละวัน มันกลับหนักอึ้งขึ้น เหมือนกำลังแบกอะไรบางอย่างไว้ตลอดเวลา คำตอบของเรื่องนี้อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจเลยนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ของมงคลแต่ละชิ้นเลย แต่มันอยู่ที่การนำมารวมกัน หรือการจับคู่ของมันต่างหาก พลังงานที่แตกต่างกันเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันมันอาจจะกำลังขัดแย้งกันเองอยู่ครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมการรวมกันถึงสร้างปัญหาได้ เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือหลักการของความสมดุลพลังงานครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ว่าวัตถุมงคลแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็มีพลังงาน หรือจะเรียกว่ามี character เฉพาะตัวของเขาเอง ไม่ต่างอะไรกับธาตุต่างๆ ในธรรมชาติเลย บางชิ้นก็มีพลังงานในการดึงดูด บางชิ้นก็มีพลังในการบุกตะลุยไปข้างหน้า ในศาสตร์ความเชื่อโบราณเนี่ยเขามีคำคำหนึ่งครับ คือคำว่าเคอร์ซึ่งมันหมายถึงการที่พลังงานสองอย่างที่ตรงกันข้ามกันแบบสุดขั้วมาอยู่ด้วยกัน มันไม่ได้แปลว่าฝ่ายหนึ่งดีอีกฝ่ายไม่ดีนะครับ แต่มันคือพลังที่ไม่สมดุลกัน พอมาเจอกันปุ๊บ มันก็เลยหักล้างกันเองจนหมดไปนั่นเอง และเพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวอย่างคู่พลังในตำนาน สาม คู่ ที่คนโบราณเขาเชื่อกันว่าไม่ควรนำมาอยู่ใกล้กันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลย ปีเสียกับเสือ โอ้โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกถึงพลังที่ต่างกันแล้วใช่ไหมครับ ลองดูพลังงานที่ตรงข้ามกันสุดๆสิครับ ฝั่งหนึ่งคือพลังแห่งการสะสม การกักเก็บ คือดูดเข้าอย่างเดียว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือเสือ สัญลักษณ์ของนักล่าที่ต้องใช้พลังมหาศาลเพื่อพุ่งออกไปข้างหน้า ดังนั้นพอพลังสองอย่างนี้มาอยู่ด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ตามมาตามความเชื่อก็คือ แม้ว่าจะหาเงินเก่งมาก มีโอกาสเข้ามาตลอด แต่เงินมันไม่เคยอยู่กับตัวเลยครับ มีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปตลอด เหมือนมีพลังด้านหนึ่งคอยดูดเข้า แต่อีกด้านหนึ่งก็คอยผลักออกไปพร้อม ๆ กัน คู่ต่อมา คู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลในตำนานเลยทีเดียว พญานาคและพญาครุฑครับ พลังงานนี่คือคนละขั้วแบบสุดๆเลย ฝั่งพญานาคคือตัวแทนของธาตุน้ำความร่มเย็น ความเมตตา ในขณะที่พญาครุฑคือตัวแทนของท้องฟ้า อำนาจบารมี และการมีชัยเหนือกว่า ด้วยความที่เป็นคู่ปรับกันในตำนานแบบเนี้ย การนำพลังงานทั้งสองมาไว้ด้วยกัน มันก็เลยเปรียบเหมือนการสร้างสนามรบเล็ก ๆ ขึ้นมาในใจเราเองเลยครับทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย ลังเล ตัดสินใจอะไรก็ไม่สุดสักทาง แล้วบางครั้งก็อาจจะส่งผลกระทบไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ด้วย และคู่สุดท้าย คู่นี้เป็นการปะทะกันที่น่าสนใจมากๆครับ มันคือการปะทะกันระหว่างเงากับแสงสว่าง นั่นก็คือพระราหูกับเทพสายสว่าง พลังของพระราหูเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การพลิกผัน คือบททดสอบที่หนักหน่วง ในขณะที่เทพสายสว่างคือพลังแห่งความสงบ ความนิ่ง และความมั่นคง การมีพลังงานทั้งสองอย่างนี้อยู่พร้อมๆกันมันก็เลยเหมือนกับการดึงจิตใจให้แกว่งไปมา ระหว่างความต้องการที่จะลุยไปเจอกับความท้าทายเพื่อเติบโต กับความปรารถนาที่จะอยู่ในที่ที่สงบและปลอดภัย มันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งอยู่ข้างในตัวเองตลอดเวลา เอาละครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาจากมุมของความเชื่อโบราณกันสักครู่หนึ่ง แล้วลองมามองในมุมจิตวิทยาสมัยใหม่กันบ้างดีกว่า ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของเรา เราอาจจะมองได้ว่าเครื่องรางเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นสมอทางใจ หรือ mental anchor ให้กับเราครับ มันคือสิ่งที่ช่วยเตือนให้เราโฟกัสกับเป้าหมายบางอย่าง เช่น ถ้าเราอยากจะมั่งคั่ง เราก็นึกถึงปี่เซียะ หรือถ้าเราต้องการอำนาจบารมี เราก็จะนึกถึงพญาครุฑ แล้วปัญหามันเกิดตรงไหนรู้ไหมครับ มันเกิดตอนที่เรามีสมอทางใจหลายอันเกินไป แล้วแต่ละอันเนี่ยดึงเราไปคนละทิศคนละทางเลย สมองเรามันก็เลยสับสนครับ มันงงว่าตกลงจะให้มุ่งไปทางไหนกันแน่ และนี่แหละครับ คือที่มาของความรู้สึกหมดพลังเหนื่อยล้าแบบไม่รู้ตัว พอเราเข้าใจกลไกแบบนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเลือกพลังงานที่ใช่ ที่เหมาะกับชีวิตของเราในตอนนี้จริง ๆ ได้ยังไงละ เพราะคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่การหาของที่ดีที่สุด หรือแรงที่สุดนะครับ แต่มันคือการหาพลังงานที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา ณ เวลานี้ต่างหาก ซึ่งทั้งหมดนี้มันนำเรากลับมาสู่การถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ ว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราตอนนี้คืออะไร เรากำลังต้องการสร้างฐานะให้มั่นคง หรือต้องการเรียนรู้จากบทเรียนที่ท้าทาย เราต้องการพลังเพื่อบุกไปข้างหน้า หรือต้องการความสงบเพื่อหยุดพักและทบทวน เรื่องนี้มันบอกเราเลยนะครับว่า ของมงคลน่ะไม่จำเป็นต้องมีเยอะแยะมากมายเลย สิ่งที่สำคัญกว่าคือการเลือกสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับเราจริง ๆ แค่เพียงชิ้นเดียวที่เป็นพลังงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเราอย่างชัดเจน และท้ายที่สุดแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกโฟกัสแค่พลังงานเดียวที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเราอย่างแท้จริง ชีวิตมันก็จะเบาขึ้น มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น และนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด ก็เป็นได้ครับ